พี่น้อง เก็บต่อ นี่ไงเห็ดของเรา นี่พี่น้อง เห็ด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 กันตะเลนนะจ๊ะ นี่เห็นไหม นี่ ออกแล้วนะจ๊ะ ไปซื้อมาใกล้ๆพี่น้อง นี่ ก็ถือฝนพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เห็ดนะจ๊ะ เห็ด เห็ด นี่ อุปกรณ์เพิ่น กระสะอยู่แถวนี้ละพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิเก็บใส่กระตาเพิ่นนี่ดิ นี่แหละจ้าปลาเห็ดปลาเห็ด นี่เด็กก็มองหนึ่ง จุ่มนี่ก็แม่นนะจ้าพี่น้องนี่ เขาก็สิเห็นเหลืองแวบๆมาแบบนี้พี่น้องนี่ ขันจักน้อยนี่ แห้งสิออกหลายพี่น้อง โอ้พี่พี่มองหนึ่ง เขาก็ หมุนพอรอพี่แลขึ้นไม่ให้เขาเห็นแบบนี้ละพี่น้อง นี่ คันตะเลนจ้าคันตะเลน นี่ปลาเห็ด ไม่อยู่ใส่ไก่หรอกพี่น้องอยู่แถวบ้านเฮานี่แหละกลางๆบ้านนี่แหละจ้า ปกติเขามีเขาก็ขึ้นจุ่มแถวนี่แหละจุ่มนี่แม่นเบิด ดีพอดีไม่ยานั่งเนี่ย อัน ย่างเหยียบก็มีว่าจักอืม ขอเห็ดไปกินในเด้อจ้าเด้อ อืม จ้ะ แม่ยายนางหาอัน ก็จะมีทั่วไปละพี่น้องแม่ยายนางยังหาบ่คัก เดี๋ยว เอามีดก่อน อ่ะเอายางเอายางชุ่มตัวไป ยุ่งกับต่อเดียวๆนี่ อืม ที่จริงมองนี้มันเคยมีได้นี่มองนี่ เดี๋ยวพีก่อน มองนี่ก็สิมีแล้วแต่ว่าเขาว่าท่านโผล่ขึ้นเห็น เขาก็ไปซองมองอีกมองนึงเนาะ มองนั้นก็เคยมีคือกันเด้ ใส่ละ แถวนี้ยังไม่มีเลยก็จะมีแต่จุ่มนั้น ปกติแถวนี้มีคือกันเด้พี่น้อง แสดงว่าพระท่านขึ้น ก็จะมีขึ้นแต่แถวนั้น จุ่มนั่นล่ะได้จุ่มนึงก็เอา เขาก็สิ คอยทยอยทยอยขึ้นนะพี่น้อง เนาะ หาเปิดอยู่แถวนี้มันก็จะมีล่ะพี่น้อง อันนี้เขากับผู้ ผู้ขึ้นแมวเห็น เขาก็ค่อยเก็บ เนาะ อันใดเขา เป็นยายนางแห่งตาบ่ค่อยดี นี่ดิพี่น้อง ถุงมือก็บ่ได้ใส่ดอกนี่ดิ ปิดไว้ เก็บแล้วก็ปิดไว้พร้อม เขาสิได้เกิดใหม่ ให้เขาได้กินตัวเนาะ อืม อ่า นี่ดิพี่น้อง เขาก็อยากให้เขาเห็นอยู่ได้ล่ะนี่ดิ เป็นแถบเป็นแถบ เนี่ย เก็บเอาตัวตัว นี่ เออ เขาก็เขาก็ถือฝนนะนะพี่น้อง เขาถือฝน ต้นหญ้านี่ก็ ของเขากับ อันนั่นได้ได้พี่น้อง เอาไปคั่วเอาไป อันนั้นปีไปพร้อม ใส่เนยนี่โอ้ยสุดยอดเด้พี่น้อง แซ่บเด้ หอมเด้ นี่ ได้สองจุ่มแล้วนี่จุ่มหนึ่งโอ้ยสามจุ่มไหม นี่ก็จุ่มหนึ่ง นี่ก็จุ่มหนึ่งอ่ะมาเก็บจุ่มนี่ต่อ อ๋อสิได้ นี่ดิ จุ่มนี่ก็จุ่มหนึ่ง โอ้ย ก็ถือฝนพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมุนอำหยับ เออเอา เอามุนก็เอาก็ถือฝนพี่น้อง นี่ เอาไว้เป็นเชื้อซะไป นี่เด้ เดี๋ยวสิไปตัดขา ตัดขาอยู่เฮือน แล้วค่อยเสียวขาเขานะมาปล่อย ไว้ในป่าเพราะว่าอยู่ในป่านี่ยุงพี่น้อง ยุง เออเหยียบ เหยียบมองอันอันมองบ่เห็นก็มีพี่น้อง เพราะยุงยุงกัด เออ ยุงก็กัดทีเดียวนี่เออ ยุงก็กัดไม่ยานางได้เดียวนี่ป้าป้าป้า เดี๋ยวมือแดดมันแดดแดดก็ค่อยมาเบิ่งใหม่ อืม เอาลักไปลักไป เออเออ โอ้ย แขนยาวก็บ่ได้ใส่ ใส่แขนยาวก็บ่ได้ใส่ เพราะว่าอัน โอ้ปวดหลัง นี่เด้ปลาเห็ด ข้อมันยายนางยาง นี่ เก็บเมื่อกี้นี่ นี่จ้ะ